It ain't your
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผม แล้วทุกคนนะอันนี้ก็มา ID ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้คือเลเวล600แจกแล้ว นะครับก็เลยครับเดี๋ยวเราไปหาวิธีสุ่มกันก่อนแล้วกัน ไปหาวิธีสุ่มกันนะทุกคนเอ้ยผมร่วง ชิบหายละ เดี๋ยวดูก่อนแล้วแจกนะวันนี้จะแจกโอ้ยผมตุ้ยผมตุ้ยผมตุ้ย โอ้ผมตุ้ยผมตุ้ยทุกคนทำไงดีอ่ะ ทุกคนครับผมทำไงดีผมตุ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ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 ้ยผมจะถึงไหมผมจะว่ายน้ำถึงไหมทุกคนทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนครับผมเหลือ74แล้วทุกคนผมจะตุยทุกคนโอ้ไม่คือ ผมตุยแล้วอะครับทำไงอะลงยังไงวะคนดู หัวร้อนนะ หัวร้อนนะลงยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละ เอ้ย โอ้โหเอาอีกแล้ว เอ้ยผมดูอ่ะ ผมลงมาจากตรงไหนวะคนดู โอ้โห เหมือนโคตรแสบเลย โอ้โหตัวเดียวฮะโอ้โหโคตรแสบเลยว่ะ เอาไงอ่ะ ไม่สุ่มแล้ว เอาเป็นว่าผมไม่สุ่มแล้วให้คนจะไปสุ่มเอาเองแล้วกันเนาะผมมีปลดอามาสายฟ้าให้แล้วก็มีอันนี้ให้นะทุกคน อ่ะโอเคครับแล้วมีเงินอยู่ประมาณ 1M นะค่าพลังก็อัพจากข้างบนนะโอเคครับก็อ่ะเดี๋ยวพี่แจกรหัสเลยแล้วกันนะไม่ไปสุ่มแล้วสุ่มเองแล้วกัน โอเคครับ พร้อมแล้วจัดไปครับ ผมคือรหัสนี้นะครับผม ID นะทุกคนนะ FINGOOGLE 1 นะครับผมส่วน password นะครับ FINGOGOOGLE นะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆชัดๆนะครับผม อ่ะ ID นะครับผม FINGGOOGLE 1 ครับผม ส่วน password นะครับผม FINGGOOLE นะครับผมนะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราดู EP ที่ไม่ใช่ EP ดิ ID ที่700นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันครับเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับ ค่ายเวลาครับ หมด